ในอดีตนะครับปัตตานีมีการแข่งขันเพื่อแสวงหาอำนาจกับพื้นที่ใกล้เคียง จะเป็นอย่างไรติดตามจากสารคดีครับ
แน่นอนค่ะว่าในอดีตการขยายอำนาจเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก เช่นเดียวกับปาตานีในอดีตที่มีการแข่งขันในระดับภูมิภาคกับพื้นที่บริเวณใกล้เคียง แต่เรื่องราวและความเป็นมาจะเป็นอย่างไร วันนี้ครูมะและอาจารย์วันวิสาจะมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้กันค่ะ
เรียมสงสัยอีกค่ะว่า เมื่อก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับปัตตานีมีความเป็นมายังไงคะ
ปัตตานีจะเป็นเมืองประเทศราชของสยาม เราก็สามารถที่จะค้าขายกับเมืองขึ้นอื่นของสยาม
มีปัจจัยอะไรอีกบ้างคะในด้านอื่นๆ
ระหว่างรัฐปัตตานี กับรัฐใกล้เคียง มันก็มีความสัมพันธ์มากขึ้น เนื่องจาก การค้าก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างความสัมพันธ์ของในแต่ละรัฐแต่ละในเมืองประเทศราชของสยามครับ
ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่าปัตตานีเนี่ยมันมีการแข่งขันกับในท้องถิ่นด้วยเช่นเดียวกัน คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าการที่ปัตตานีเนี่ยยอมรับอำนาจของสยามหรือว่าอยุธยาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายไปทั้งหมด เราต้องยอมรับเลยว่าปัตตานีเนี่ยมันเป็นรัฐการค้าขนาดเล็ก ดังนั้นเนี่ยอยุธยาจึงมีความเข้มแข็งทั้งทางด้านการเมืองแล้วก็การทหาร พอรับอำนาจของอยุธยามาแล้วเนี่ยอยุธยาเนี่ยสามารถปกป้อง ปัตตานีได้ ปัตตานีเองก็สามารถในการที่จะขยายอำนาจนะคะไปสู่ท้องถิ่นใกล้ตัวได้ด้วย อย่างเช่นเมืองสายหรือว่ากลันตัน เป็นเรื่องปกติธรรมดามากในโลกยุคโบราณที่รัฐที่มีขนาดใหญ่จะคุ้มครองรัฐที่มีขนาดเล็ก ก็ส่งสวยนะเป็นพวกดอกไม้เงินดอกไม้ทอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย อยุธยาแทบไม่เคยมายุ่งอะไรกับปัตตานีเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ปัตตานีเองเนี่ยแหละนะคะที่ใช้ความใหญ่โตของอยุธยาเนี่ยแหละนะคะมาใช้ในการแสวงหาอำนาจของตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง
ถึงแม้ว่าการแข่งขันในระดับท้องถิ่นจะเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ในอดีต แต่ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของชาวปัตตานีและพื้นที่ใกล้เคียง ต่างก็มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ไม่ว่าใครจะเดินทางเข้ามาเยี่ยมเยือน ชาวบ้านที่นี่ก็ต่างยินดีต้อนรับเหมือนแขกบ้านแขกเมือง อย่างที่เราเห็นได้ชัดจากผู้คนที่แวะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดแห่งนี้ค่ะ